ขอชวนทุกคนมาทำแกงผักหวานแบบบ้านๆในแบบบ้านพี่โต้งพาหิวกันนะคะ เราจะแกงแบบแกงส้มค่ะ โดยจะใช้พริกแกงแกงส้มนั่นเอง เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็ใส่พริกแกงแกงส้มลงไป โดยโขลกเนื้อปลาลงไปในพริกแกงด้วยนะคะ น้ำแกงก็จะได้ข้นๆ แล้วก็ปรุงรสโดยใช้น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ใส่ปลาย่าง นั่นก็คือปลาดุกย่างค่ะ หรือจะใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ พี่โต้งคิดว่าแกงผักหวาน ถ้าใส่ปลาย่างนั้นจะเข้ากันดีค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมๆของเนื้อปลาที่โดนย่างไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็จะใส่ผักหวานที่เด็ดยอดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยค่ะ เราจะปรุงรสโดยใช้น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำมะขามเปียกแค่นั้นเองค่ะ ปรุงรสไปตามที่เราชอบ แล้วก็รอให้ผักแล้วก็วุ้นเส้น ทุกอย่างนั้นเริ่มสุกค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ แบบบ้านๆเลยค่ะ ก็เป็นแกงวุ้นเส้น ใส่ผักหวาน ใส่ปลาที่พี่โต้งกินมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เป็นสูตรของแม่ ก็คือทำกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยคุณยาย ก็เป็นเมนูบ้านๆที่อร่อยๆอีกเมนูหนึ่ง ก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ชมไปด้วยกันค่ะ เมนูนี้พี่โต้งเรียกว่าแกงผักหวานค่ะ